และวันนี้เราถึงต้องสิ้นชัย สิ่งที่หวังก็สมดังตั้งใจ และทางจะไกลไกลอีกสักเท่าไหร่ ก็ไม่ไกลเกินฝัน เส้นขอบฟ้านั้นล้อมในหมู่ดาว เปรียบดังเรารวมใจไว้ด้วยกัน จะคนละทางไม่สำคัญ เมื่อในใจ ของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียว และวันนี้เราถึงต้องสิ้นชัย สิ่งที่หวังก็สมดังตั้งใจ และทางจะไกลไกลอีกสักเท่าไหร่ ก็ไม่ไกลเกินฝัน เส้นขอบฟ้านั้นล้อมในหมู่ดาว เปรียบดังเรารวมใจไว้ด้วยกัน จะคนละทาง
และตอนนี้นะครับต่อจากย่านไชน่าทาวน์นะครับพวกเราก็คงจะต้องมาเติมพลังกันต่อนะครับด้วยอาหารกลางวันมื้อพิเศษ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประเทศสิงคโปร์นั่นก็คือข้าวมันไก่สิงคโปร์ครับแต่ว่าทัวร์ของกิฟฟารีนเนี่ยไม่ได้พามาทานข้าวมันไก่สิงคโปร์ธรรมดาธรรมดานะครับเราพามาทานในโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวเลยทีเดียว นั่นก็คือในโรงแรมแมนดารินออชาร์ดนะครับซึ่งโรงแรมแห่งนี้เนี่ยเป็นโรงแรมที่ตั้งอยู่ใจกลาง ศูนย์การค้า และก็ถนนเศรษฐกิจนั่นคือถนนออชาร์ดนั่นเองนะครับโรงแรมแห่งนี้เนี่ยจะมีร้านข้าวมันไก่ชื่อร้าน Chatterbox นะครับร้านนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นร้านที่ต้องบอกว่าคนที่เป็นบรรดานักธุรกิจส่วนใหญ่ที่เดินทางมาประชุม หรือมาเจรจาธุรกิจเนี่ยเขาก็จะมาทานข้าวมันไก่กันที่นี่ เพราะว่าเป็นร้านข้าวมันไก่ที่นอกจากจะอร่อยแล้วบรรยากาศยังดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่านักธุรกิจกิฟฟารีนของเราจะอร่อยและสนุกสนานกับข้าวมันไก่นี้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าครับ
และวันนี้เราถึงต้องสิ้นชัย สิ่งที่หวังก็สมดังตั้งใจ และทางจะไกลไกลอีกสักเท่าไหร่ ก็ไม่ไกลเกินฝัน เส้นขอบฟ้านั้นล้อมในหมู่ดาว เปรียบดังเรารวมใจไว้ด้วยกัน จะคนละทาง ไม่สำคัญ เมื่อในใจ ของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียว กิฟฟรีนรวมฝันเราเป็นหนึ่งเดียว และวันนี้เราถึงต้องเส้นชัย สิ่งที่หวังก็สมดังตั้งใจ และทางจะไกลไกลอีกสักเท่าไหร่ ก็ไม่ไกลเกินฝัน เส้นขอบฟ้านั้นล้อมในหมู่ดาว เปรียบดังเรารวมใจไว้ด้วยกัน จะคนละทางไม่สำคัญ เมื่อในใจ ของเรา
Okay, today I want to welcome Giffarine Group from Thailand to our hotel to eat our Mandarin chicken rice.
กิฟฟรีนรวมฝันเราเป็นหนึ่งเดียว
ผมมีหนี้แสนกว่าบาท
และวันนี้เราถึงต้องเส้นทางจะไกลไกลอีกสักเท่าไหร่
ผมได้ 60,000ได้โบนัสมาครั้งแรก กับรวมเบ็ดเสร็จเดือนนั้นภายในเดือนเดียวผม
ก็ไม่ไกลเกินฝัน
ตกแล้วประมาณแสนบาทผมโละหนี้หมดเลยนะครับ
ฟ้านั้นล้อมในหมู่ดาว
เจ้าหนี้ผมแต่ละคนที่ผมเคยไปกู้ตังค์เขาอะ
เปรียบดังเรารวมใจไว้ด้วยกัน
ตอนนี้เขามาเป็นพวก มาสมัครกิฟฟารีนมาเป็น downline
คนละทางไม่สำคัญ เมื่อในใจ
จากที่เราต้องหาตังค์ให้เขาเขาก็ต้องมาหาตังค์ให้เรา
ของเรานั้นเป็นหนึ่งเดียว
แล้วเขาก็ต้องฟังเรา <laughs>